อย่ามนไม่ทันมาแต่ทิศก็แต่ทิศเดียวก็มาแล้ว
เอาไปเอาอยู่ในไหนจ้ะ
ตำตอง เดี๋ยวก็มา บอกเลยว่าเดี๋ยวบางบ้านอ้วนไม่อยู่ อย่ามนมาไม่ทัน
อ๋อเห็น
นี่คือกั้งกระดานนะฮะ ติดมากับอวนปูครับ ก็จะได้มาเรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้กั้งก็
ไม่เคยได้วาวอยู่
ถือว่ามีเยอะนะครับที่หาดบางเบิดนะฮะ ติดมาเรื่อยๆครับ กั้ง
นี่เราก็เกี้ยวมันส้มมันห้องเห็นดำ
ตัวจะแข็งๆนะฮะ แล้วก็จะ
เห็นหนังลาง
มีขานะครับ
ถ้าไม่มีนี่มันเจ็บ
มีปากนะครับ
อืมจริงแหละ ว่านางเอามือหยิบ
ปลาไปปรุงเป็นอาหารได้นะครับ ตัวนี้ก็จะ สามารถจะไปนึ่งนะฮะ
เออไฟฟ้ามันตาก็มีวะ
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือไม่ก็จะไปทำเป็นการทอดกระเทียมพริกไทยนะฮะ
โอ้ตาก็ยังดี
ก็ไม่ได้เป็นมาตัวนึง
ตัวนี้ราคาก็หลายตังค์นะฮะ แพงนะครับ นี่ครับ นี่ยังดิ้นอยู่เลยนะฮะ
เราไม่เห็น
นี่คือตัวมันเป็นเนี่ยครับ
ดำดำลายลาย
เรื่อยโลคุยเรื่อยไม่เคยเจอ
นะฮะ
ต้องแดงก็เลยนักนักนะ
โอ้ยเลยแหละตัวเองไม่จะมีเลยตัวเอง
ก็ต้องรักรู้ไป
ทางใคร คอยได้กันมั้งวะ
ตัวนี้ถ้าอยู่ในน้ำก็จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ดิ้น
ขึ้นมาบ้านได้หลังนั่งได้ยินมั้ยนะ
วิ่งเร็วนะฮะ ตัวนี้
นี่หนอกผมเลยไปเลย
นี่ครับ เดินนะครับ
ได้พ้นเลยเมียมีสมบัติแต่ดีต้องว่าใคร
นอกคุณไหม
ตัวนี้จะอยู่
ได้เมียมีสมบัติกินสมบัติเมีย
ยาวไปเลย
บนบกได้นะฮะ
เนี่ย
ครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะ
กินของเมียไม่ว่าเอาวันหลังอะ
ได้ถึงนั่งเหมือนเนาะ
แต่สมมติให้อยู่ในน้ำนะครับ
ว่าเมีย
นี่ครับ มีตาอยู่ด้านนี้ครับ
จะได้กินก็กินสมบัติเมีย
มองเห็นไหมตรงหัวเนี่ยให้ดูชัดๆนะครับ
มาไป
เอากิน
อันนี้จะเป็นลูกตานะฮะ
ไปมันไม่มีสมบัติมันจะกินไง
นี่ครับ ตาสองข้าง
ก็อยู่ในโลกนั่นแหละ
วันก่อน กินก็ยัง
เป็นคล้ายๆสัตว์
เที่ยวอยู่
ไม่ไว้เขาเทียบในร้านดังเลยเทียบ
ดึกดำบรรพ์นะฮะคล้ายๆสัตว์ในยุคไดโนเสาร์สังเกตดู ครับก็อยู่ในทะเลมานานนะฮะ
ลงตีเรือมาไม่ ได้
เผ่าพันธุ์
จริงไหม
หรือว่าวงจรชีวิตของเขานะครับ น่าจะ
ไปกินข้าวเทียบได้
มาจากสมัยยุคไดโนเสาร์นู่นแหละครับ
นั้นแล้ว
ไม่
ก็ยังคงรูปลักษณ์
ไปจ่าลุงพาตาไม่ห้ามนะขับรอยมาก
ทางกายภาพภายนอกของเขาไว้นะครับ
ไปถือว่า
เป็น
ไปจับอ้อนนอนไปกินเลยตามเลย
แต่ก็ไม่รอดพ้นกับมนุษย์นะฮะ สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้ทานได้
ได้
ครับผม เนี่ย
อืมเจ๊
แต่อยู่ในน้ำก็จะเป็น
ใครอ่ะ
เจ้านักล่าเหมือนกันนะครับ สำหรับกั้งนะฮะ จะล่าปลานะ ตัวเล็กๆเป็นอาหารครับ
เดี๋ยว เอาก็เพียงคืนนะ ที่03ถึง35รถไฟฟ้าไป05 05ครึ่ง
นี่ แย่ แย่ไม่สนใจแต่แรงว่า
55ครึ่ง น้ำผ่านหน่อยพอดีทุกนะ
หนักก็อื่น
เพราะว่ามันคนไม่ได้สมบัติเมียมันเล่นเอาอย่างนี้ แต่ยุ่งอันนี้แหละอ้าวเอง
ไอ้ อันก็กินนี้
ยังไงนักนะ
รักกิน